สวัสดีค่ะคิมพิมนะคะ วันนี้นะคะพิมก็จะมาสอนวิธีการเขียนคิ้วในแบบฉบับของพิมเองนะคะ โดยวันนี้เนี่ยพิมจะใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Cathy Doll ทั้งหมดเลยนะคะ ที่จะเขียนในวันนี้เนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน 6 ตัวนะคะ แล้วก็หลังจากที่เขียนคิ้วเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมางัดดั้งโด่งกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพิมมีไอเทมเด็ดนี่เลยนะคะ เป็นของ Cathy Doll นะคะ จะเป็น two step easy nose up นะคะ ก็จะเอาไว้มันเป็นปากกานะคะ เอาไว้งัดดั้งโดยเฉพาะเลยนะ เดี๋ยวเราเขียนคิ้วให้เสร็จก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยพิมจะเขียนไปแล้วก็พูดไปด้วยนะคะ เป็นการรีวิวสินค้าให้ดูด้วยว่ามันดีไม่ดียังไงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวแรกที่พิมจะใช้นะคะ นี่เลยค่ะ Streamline Eyebrow Pencil นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมี 2 หัวนะ ด้านหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นหัวสำหรับเอาไว้เขียน อีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นหัวแปรงค่ะ เอาไว้ปัดคิ้วนะคะ ก็ดีมากเลย วิธีการเขียนนะคะ พิมจะเริ่มตั้งแต่หัวคิ้วเลยค่ะนะคะ แล้วก็ค่อยๆเขียน ไล่เป็นกรอบมาจนถึง หางคิ้วอย่างนี้ก่อนเห็นไหมคะพอได้เส้นข้างล่างแล้ว เราเขียนเส้นข้างบนบ้าง ต่อมานะคะ เราก็จะลากเส้นข้างล่างเนี่ยมาบรรจบกับเส้นข้างบนตรงนี้ ให้มันสุดอยู่ด้วยกันนี้นะคะ จะเห็นว่าคิ้วพิมพ์เนี่ยมันค่อนข้างเข้ม เดี๋ยวเราจะทำการเติมด้วยฝุ่นให้เต็มนะคะ คิ้วเข้มเนี่ยมันก็จริงๆมันใช้ชีวิตลำบากนิดนึงนะ อยากจะคิ้วอ่อนๆอย่างคนอื่นเขาบ้าง ตัวที่ 2 ที่พิมพ์จะใช้นะคะก็คือ triple eyebrow designing นะคะ ตัวนี้คือที่ปัดคิ้วแบบฝุ่นนะคะ ที่พิมพ์ใช้เนี่ยจะเป็นเบอร์1นะคะ ก็คือ Blonde Brow นั่นเอง เราเอาสีเข้มลงไปก่อนให้เต็มนะคะ แล้วตรงช่วงหัวคิ้วนี่นะคะ เราจะใช้สีที่อ่อนลง blend ตรงนี้นะคะ และตัวที่ 3 ที่พิมจะใช้นะคะก็คือ eyebrow cara ค่ะ เป็นมัสคาร่าคิ้วนั่นเอง ปัดได้เลยนะคะ เป็นการย้อมสีคิ้วของเราให้อ่อนลงนะคะ เพราะว่าสีผมของเรานั้นสว่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการย้อมให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ตัวนี้นี่ก็กันน้ำได้ดีเลย แต่ผมพิมพ์เนี่ยมันจะออกแบบเขียวๆหน่อยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัสคาร่าสีที่แบบว่าออกเขียวๆมันก็ไม่ค่อยมีนะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ใช้ได้โอเคอยู่นะจ๊ะ เป็นไง นะ ดูดีกว่าข้างนี้ เพราะข้างนี้ดำปีเลย โอเค เดี๋ยวจะมาทำสองข้างให้เสร็จนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการแต่งคิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมางัดดั้งกันนะคะตัวที่พิมพ์ใช้นะคะก็นี่เลยค่ะคือ two step easy nose up นะคะเขาจะมี2หัวด้วยกันนะหัวที่เป็นสีขาวๆเนี่ยเราจะใช้ในการไฮไลท์นะคะแล้วก็ฝั่งสีน้ำตาลเนี่ยเราจะเอามาทำเป็น contour ดั้งโด่งตรงนี้นะคะเดี๋ยวพิมพ์จะทำให้ดูเลยนะคะอันนี้จะเป็นหัวด้านสีน้ำตาลของเขาหัวด้านสีน้ำตาลเดี๋ยวเราทดสอบกับมือก่อนนะคะว่ามันออกเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวมันจะได้ไม่ดำจนเกินไปนะคะวิธีใช้นะคะเราก็จะใช้ด้านที่เป็นสีน้ำตาลนี่นะคะหัวมนๆเนี่ยทาลงบริเวณกับบริเวณจมูกของเราได้เลยแบบนี้เห็นไหมคะขึ้นเส้นเลยลากลงมาจากหัวคิ้วของเรานี่แหละนะคะมาถึงปลายจมูกเห็นไหมคะง่ายมากเพราะว่าหัวตรงนี้เนี่ยมันเป็นมนๆไงนะก็แบบ ลูดลงมาได้เลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่ามันเหมือนกับแบบว่าเอ้ยสีทำไมดูไม่ค่อยออกก็จิ้มเข้าไปนะจ๊ะ มาจะงอยจมูกตรงปลายตรงนี้หน่อยนะคะ ทีนี้พอได้โครงจมูกแล้วนะคะว่าเราจะเอาประมาณนี้เดี๋ยวจะ blend นะ blend ก็เอามือเรานี่นะคะ blend มันไปเลยนะจ๊ะ นะ เห็นไหมแค่นี้แตะเป็น blend นิดๆหน่อยๆมันก็ smooth สวยงามประมาณนี้เสร็จแล้ว เราก็จะใช้ด้านที่เป็นสีขาวของเขาเนี่ยนะคะเอามาทำการไฮไลท์ไฮไลท์ก็คือทำให้มันโด่งขึ้นไปอีกนะตอนนี้เราทำให้เป็นขอบแล้วใช่ไหมเราก็เอาสีขาวๆเลยนะคะ วาดตรงมาตรงกลางเลย ปึ๊บแบบนี้ตรงๆแล้วก็เอามือเนี่ย blend ได้ ไหมคะ easy nose up จริงๆนะแค่นี้เองนะคะดั้งก็จะมา แล้วก็มีโครงให้มากขึ้นนะอันนี้พิมพ์หันแบบสู้ไฟหน่อยนะเราจะได้เห็นถ้าใครอยากให้มันดูโด่งมากกว่านี้ก็ถมดำเข้าไปอีกก็ได้แต่ว่าพิมพ์ก็อยากให้มันดูแบบ ธรรมชาตินะคะดูไม่แข็งจนเกินไปเราก็จะแบบ ประมาณนี้ เรียบร้อยนะของเลิศเวอร์ แจ่มๆ เสร็จแล้วนะคะไม่ต้องใช้ปัดฝุ่นก็ได้หรือว่าใครที่มีแบบไฮไลท์ฝุ่นอะไรเงี้ยก็จะเติมเพิ่มเอาก็ได้นะคะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเนื้อครีมนะคะออกเป็น shimmer วาวๆนะคะเพราะว่าเวลาโดนไฟกระทบกับไฟเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันก็จะดั้งก็จะพุ่งขึ้นมาซึ่งตัวนี้นะคะไม่ได้ใช้แค่สำหรับจมูกอย่างเดียวแต่ว่าสามารถเอามาเป็นไฮไลท์ตามแบบ โหนกคิ้วก็ได้เดี๋ยวทำให้ดู นี่นะ ใส่โหนกคิ้วลงไปเราก็จะดูเป็นฝรั่งมากขึ้น นะคะดูแบบดูเป็นคนมีเบ้ามากขึ้นเนี่ยเราก็จะใส่เข้าไปตรงนี้ เนี่ยเวลามันกระทบไฟอ่ะสวยพอดีอาจจะตรงแก้มหน่อยก็ได้นะคะเนี่ยปัดไปตรงแก้มแบบนี้นะแล้วก็แทบ ตามจุดที่เราต้องการได้นะเติมเข้าไปหน่อยให้มันดูแบบ ดูหน้าฉ่ำอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปโดยรวมคุณภาพของผลิตภัณฑ์จาก Cathy Doll นะคะ Cathy Doll เนี่ยเขาก็จะอยู่ในร้าน kartmart ที่เป็นร้านสีชมพูชมพูแบ๊วๆนะคะก็จะมีสินค้ามากมายเลยให้เราใช้นะวันนี้พิมพ์ได้เป็นหมวดคิ้วใช่ไหมแล้วก็ได้ทดสอบได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยเขาบอกเลยว่าดีมากนะคะดีเกินราคาเลยเพราะว่าราคาเขาไม่แพงเลยนะคะคือนักศึกษาเนี่ยจับต้องได้เอื้อมถึงจริงๆหลายๆคนก็เอื้อมถึงอะนะคะเพราะราคาเขาแบบน่ารักมากนะคะแล้วก็ตัวที่เป็น favorite ของพิมพ์เลยนะคะก็จะเป็น easy nose up ตัวนี้นะคะเพราะว่าสะดวกสบายในการใช้งานมากนะคะแล้วก็แบบไม่ต้องเหมือนกับยังไงอะเวลาเราเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะใช้ตัวเนี้ยได้แบบไม่ต้องมี bronzer ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆเจ้าตัวสีดำเนี่ยนะคะเนี่ยฝั่งที่เป็นสีน้ำตาลเอาไว้ light ตรงสันจมูกเนี่ย ใครที่แก้มไม่เยอะมากเนี่ยนะคะเอามา tap แถวๆนี้แบบสำรองใช้ไปก่อนได้แล้วก็ชอบตรงที่เขาเป็นไฮไลท์เอาไว้ไฮไลท์โหนกคิ้วของพิมพ์ได้พิมชอบตรงนี้นะคะแล้วก็ favorite อีกตัวหนึ่งก็คือนี่เลยเป็น triple eyebrow ตัวเนี้ยนะคะที่พิมใช้นะพิมรู้สึกว่าสีมันดีอะสีมันติดแน่นติดชัดเพราะว่าคิ้วพิมเนี่ยมันจะแหว่งใช่ไหมแล้วพอใช้ตัวนี้เติมเข้าไปรู้สึกมันแน่นมันเต็มดีอะเดี๋ยวบางทีเนี่ยอาจจะไม่ต้องปัดมัสคาร่าคิ้วเลยก็ได้คือใช้ตัวนี้คือโอเลยนี่คือเป็น favorite นะคะแต่ว่าตัวอื่นๆคุณภาพเขาโอเคนะคะอย่างตอนแรกอันนี้เป็นฉ่ำๆใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็เซ็ตแห้งย้อมสีผมเหมือนย้อมสีผมย้อมสีคิ้วไปได้เลยคือแบบดูดีอะดูแบบดูไฮโซโก้เก๋มากนะคะแล้วก็เข้ากับสีผมด้วยนะอีกตัวนึงเนี่ยที่เขามีเนี่ยจะเป็นแบบสีแบบเห็นไหมมันต่างกันนะคะตัวที่พิมใช้เนี่ยคือสีนี้มันก็จะแบบยังไงอะออกเป็นทองทองทองเหลืองๆนะคะส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบออกส้มๆหน่อยถ้าใครทำผมที่เป็นทางแบบสีออกแบบเป็นทางส้มไปทางแดงอะไรเงี้ยนะคะก็จะใช้เบอร์นี้นะคะมันคือเบอร์อะไรล่ะ เบอร์4นะของพิมพ์เป็นเบอร์2ที่ใช้พิมชอบอันนี้สวยเก๋ๆอะคุณภาพเลิศเลยอะแบบ อนาตาเซียได้เลยอนาตาเซียก็ใช้อยู่เคยรีวิวไว้มันก็คล้ายๆกันน่ะรู้สึกดีรู้สึกชอบนะคะก็ตามนี้นะก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะเพราะว่าตั้งใจทำมากนะคิ้วมันอาจจะไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่แต่ว่าก็สุดฝีมือแหละนะจ๊ะโอเคลากันไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ